สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับนะฮะ ตอนที่ไลฟ์สดที่หนึ่งที่นะพี่เสือขึ้นไลฟ์ที่หลังบ้านเนี่ยนะครับ ฝนมันก็ตกรินรินปรอยๆนะฮะไลฟ์ได้ประมาณสักสิบนาทีฝนหยุดตกเนาะนะครับ พอขึ้นไลฟ์สองปุ๊บอ้าวฝนตกนะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีแนวโน้มว่า ฝนจะตกหนักด้วยนะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะฮะก่อนที่ป้าจะเดินทางนะครับ ตอนนี้บ่าวมืดก็มาแล้วนะบ่าวมืดเตรียมตัวนะอยู่ในครัวนะ น่าจะทานข้าวอยู่กับสวนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์ให้กำลังใจนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะเจอด่านในระหว่างไลฟ์ก็ ติดด่านให้ด้วยนะนะครับผมนะ ทุกๆวันจันทร์นะป้าก็จะนะเดินทางนะไปเยี่ยมลุงนะ ไม่เคยเว้นไม่เคยงดไม่เคยพักนะไม่มี นะไม่ได้เป็นไปตามกระแสดราม่าข่าวลือต่างๆนานานะที่บอกว่า นะงดให้ป้าแตนเข้าเยี่ยมลุงพลนะฮะตามที่สื่อตอตอนะสื่อช่องดำเอาไปลงกันเยอะแยะไปหมดนะ ไม่จริงใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่ครัวกลางนะเพื่อนๆของเราก็น่าจะ กินข้าวแล้วหรือเปล่าเนาะจะกินข้าวไวกันจังวันนี้
อนุญาตลงไลฟ์อนุญาตเองด้วย
ดูเมฆดำนะ
กินข้าวเจ็ดโมง
โอ้โห อือหือ ทัศนวิสัยแบบนี้ก็ต้องเพิ่มระมัดความระมัดระวังในการเดินทางเนาะนะฮะ โดยเฉพาะคนขับเนาะคุณผู้ชมนะฮะ
ปลาบึกโอ้โห ปลาบึกนะ เอฟ ซี
ต้องวิทน้ำแล้วถึงจะเห็นปลา
โอ้ สวัสดีรอบสองค่ะคุณประมวล
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลด้วยนะครับ
สวัสดีจ้า
เช้านี้ก่อนป้าเดินทางนะฮะ
ดาด้า
ฝนตกแล้วนะครับ
น้ำลายไหลตามเลยเนาะ แกง เห็ดหมากนะที่เราไปเก็บเมื่อเช้าใส่ชะอมแล้วก็ใส่ปลาหมึก ใส่เป็นตัวเลยฮะจ้ะ
น้ำมืดเตรียมตัวแล้วนะครับ
แม่บอกขอนั่งรถไปเยี่ยมลุงด้วยคนเด้อบ่าวมืดนู่นแม่สนิทไปนู่นแล้วบ่าวมืดเดินต่อไปแล้วแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าดาด้าจะไปด้วยเนี่ย
เออใช่อีกแล้วบอนี่
แต่งตัวสวย มีการใส่กิ๊บกึบอะไรเนี่ยประดับประดาวิบวับวิบวับ ระวังเด้อฝนตกเด้อเนี่ย
ไม่เป็นไรเรานั่งอยู่บนรถตู้
อ๋อ
เราไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวสักหน่อย
อ้าว ดาด้าไม่อยู่แล้วใครจะพาไปเกี่ยวเนี่ย
อืมให้ให้หัวหน้า
เออ โอ้ย
อ๋อ เอฟ ซี ดูนะฮะป๊า
ไม่ต้องห่วง
แกงอะไรไม่รู้รู้แต่ได้ยินเสียงซอดซวก
มาเบิงมาเบิงมาเบิง
อืม
ระวังติดคอนะ
เอากระติบนี้ไปเราเด้อ
อืม
ฮะ
เออเออ
มีกระติบ ห่อไปด้วยนะฮะเดินทางแล้ว
อืม
แม่กระติกลูกโดนอ่ะ
นะครับ
อืม มิดน้ำลงไปก็เจอปลาหมึกนะ
อืม
หืม
ฮะ
ดำทะเลลงไปก็เจอปลาหมึก
โอ
โอ้
ปุ๊
้
วันนี้ใครจะไปกับป้าบ้างปุ๊ชาแนลป้าดาจ้า
สวัสดีคุณยายตันหยงนะคร
มาปุ๊มากินข้าว
เออัป้าดา
บ
แกงชะอม
พี่เสือมาไหมป้ามาไหมกับป้าดานี่
คุณกฤษณภัทรนะฮะสวัสดีครับผมนะครับ
น้องสาวถามนี่
เราขึ้นไลฟ์แต่ไม่เห็นปุ๊เข้ามาเลยนะแล้วไม่เคยได้ยินชื่อปุ๊เลย
เขาเพิ่งมายังไม่ถึงห้านาทีเขาเพิ่งจะให้เขาออกไปยังไงโต
ไม่คือแบบว่าเงื่อนไขของการดูช่องแอร์เนี่ยเขาบอกว่าสามสิบวินาทีออกมาได้เลย
ปุ๊ ดูจะได้ปีด
ช่องแอร์น่ะดูสามสิบวินาที
มาแวะบ้านหนูก็ได้นะคะขากลับทางผ่าน
ออกมาได้เลย
อ๋อให้เสือไปด้วยบอก
ถามพลขับนี่พลขับได้ไหม
อืม
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไปเร็ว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 
เร็ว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 กินอยู่
ดาดาเร็ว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 ไปทานรถไปทานรถเร็วเร็วรีบกิน
เมนู
ไม่ต้องเคี้ยวนะคือ
ปลาหมึกทอด
ไม่ต้องเคี้ยวกินเลยนะ
ลูกเสือไปอยู่บ่
เสือไม่ได้ไปปุ๊เสือไม่ได้ไป
อาหารทะเล
ลูกเสือไปอยู่บ่
อืม ตอนนี้ยาชีกำลังโทรถามว่าทางโน้นบางเยี่ยมไปไหม
ไม่ได้ไปบอกเออไม่ได้ไปแล้ว
อืมนะลุงเสือไม่ได้ไปนะ
คนที่ตกทางโน้น หนาวถึงคนทางนี
ได้ส้องรอบแล้วนะประมวลได้อ่าน
นี่เขายังไม่ทัน
เรียนอ่าน
โอ้
ออก
ป้าย
ลมแรงลมแรง
ใจจ้าจ้าลม
จะไปเขา
เนี่ย
ป๊อดมันเหมือนจะลม
เราไปแวะเอาเราบอกนะ
เจอไปบอกเราชาแนลกลับมาเด้อคุณฮอดหนู้ตื่นไม่ทันอะไร
หนาวเลยนะเอฟ ซี โอ
เออ
เออ
โอ
ตื่น้ไม่ทันบอก
ตอนนี้ก็ไล่อยู่ไม่ใช่เหรอ
เสือลงแล้ว ไม่เขาถ่ายคลิป
เพื่อนได้ไปเธอไม่ได้ไปบอก
หืม
เธอไปไหม
ไม่รู้ ไม่รู้
ได้ไม่เจอไม่ได้ทำงานเขาจะไปกดออกไป
เพราะว่านี่เขาไม่อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อุ้ย
อืมอืม
เดี๋ยวนี้ป้าที่บ้านก็เกี่ยวได้เสือก็เกี่ยวได้พี่แอนก็เกี่ยวเนี่ยตัว
จ้าโอเคค่ะประมวล
ว่า
ผู้นำ
ยังจะไปเลี้ยงมาแล้วค่อยว่าสั่ง
อืม
ที่ผมมันไป
ยาที่แล้วนำ ยาชีแล้วนำไปเกี่ยวหญ้าเราเป็นผู้พลขับนี่
อ๋อแล้วว่าค่อยว่าค่อยอยากไปให้หนู
ยาชีอยากไปด้วย
ว่าค่อยอยากไปกับเขา
ตอนแรกย่าคิดว่าจะไป
อ๋อไม่เป็นไรย่าชีไปได้ค่ะเดี๋ยวดูพาเสือไปเกี่ยวหญ้าป้าไทยบ้านด้วย
เลี้ยงหมาด้วยนะ
อ่าเสือเสือไปเลี้ยงหมาแล้วกันนะ
หมาน้อยอีก
ค่ะเออเอา
โอ้เราชอบอยู่แล้วเรื่องเลี้ยงหมา
เอออาอามอบหน้าที่กันเด้อ
นะ
เราเลี้ยงหมาเราละเราเลี้ยงได้อยู่แล้วเลี้ยงหมา
เพราะว่าคอยก็ปิดประตูแทนดาด้าแล้ว
เออได้ไปรับบักอ้วนกุญแจรถ
เสือ เสือไปเลี้ยงหมูด้วย
ฮะ
โอ้ได้ไปรับบักอ้วนอีก
เออ
ใครจะไปเลี้ยงหมู
ผู้บอกเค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 
ใครจะไปเลี้ยงหมูอีก
อ่าฝากงานแล้วฮะตรงนี้ยาชิก็จะไปฮะ
เออ นอกจากเลี้ยงวัว
ไปเลี้ยงหมูด้วย
อ้าว
เลี้ยงอ่าน้องหมาแล้วก็ต้อง
เออ
เออ
เลี้ยงหมูด้วย
เออ
เออเอาไป
ไปไหม
เลี้ยงหมาเลี้ยงหมูด้วย
เอา
มาคุณแจมาเดี๋ยวจะไปเลี้ยง
นะ
เออเอา
หมู
ไปไหมโอ้ยแมวด้วยนะแมวด้วยนะ
เออเออ โอ้เลี้ยงแมวอีก
แมวอีก
เออยังไม่ได้ให้อาหารเลยนะ
โอ้โห โอ้เลี้ยงแมวอีกอ้าวพี่น้อง้
โอ ยทำไมชีวิต
ตายแล้ว
ภาระ
YouTube มัน
โอ้
ชีวิตเรา
ปั่นป่วนขนาด
โ
เยอะ
นี้คุณผู้
ห
มากมายขนาดนี้
ชม
สรุปแล้วเราทำอาชีพอะไรนี่
<laughs>
ทางทางเราก็ไม่ได้มีไม่มีเลยนะ
เลี้ยงหมาแล้วก็มีการฝากเลี้ยง
โอ้โห โอเคค่ะ
เออ
วัว
ป้าตำรวจ
เออ
ไม่เป็นไร
นะคะ
อ่าแล้วก็มีฝากเลี้ยงหม
สวัสดีค่ะเรากลับพร้อูมแอนวัน
หยอก
แล้ว
ศุกร์ดู
หยอกเล่น
ก็มีฝากเลี้ยงแ
สถานการณ์ก่อน
กัน
มวโอ้
จ้าไม่รู้ ปุ๊
ฝากด้วยนะเสือ
ปุ๊บอกว่าน่าจะกลับพร้อมแอน
คุณผู้ชม
ถ้าแมวน่ะเปิด
วันศุกร์
อืม
ดูสถานการณ์ก่อนเด้อ
เข้าไปก็เห็นกระปุกเลยนะอยู่ข้างในเออ
เห็นเห็นเห็นอาหารแมวจำได้
ยังไม่ได้ล็อกประตูเลยนะ
แล้วก็ไอ้
ดาดาก็ฝากแมวฮะ
ไหทองคำที่อยู่ในในห้องก็เห็นเหมือนกันว่าซ่อนไว้ตรงไหน
อ๋ออย่าอย่าไปเจอไหทองคำนะ
มีกระปุกออมสินซ่อนไว้ตรงไหนรู้หมดแหละในบ้านนู้นน่ะ
เออ ขนมเสือก็อยู่ในตู้เย็นนะ
อืม
ถ้าเสือไม่กินนะเดี๋ยวหมดนะเดี๋ยวหาย
อืม อ่าอิ่มหรือยังเลย
ยัง
เอานึกว่าจะอิ่มแล้วเห็นคุย
ก็เห็นเอฟ
คุย
ซี บอกให้กินเยอะๆไงก็ต้องกินเยอะ
โอ้ เอาเอา
ใครบอก
ๆคุณยูโร
คุณ
เอา
คุณยูโร
เติมพลังเติมพลังมามากินข้าวเออเอา
จะได้มีแรงไง กาแฟ
อืม
อืม มามามา
วันนี้เรากินข้าวแต่เช้านะทุกคน
นิดน้ำนิดน้ำ
จ้ะเหลือแต่เสือเลยยังไม่กิน
ซด ซดน้ำไปถ้วยหนึ่งแล้ว
นะคนอื่นกินหมดแล้วนะเสือนะเหลือเสือคนเดียวนะ
ย่าย่า ย่า
ฮะ เค็มป่ะ
เน้นซดน้ำเลย
แต่แต่ต้นมันไม่กิน
อืม จากน้ำเค็มป่ะ
จ้าป้ามน
แสดงว่าตอนแกงอ่ะใส่นั่นด้วยเหรอใส่เกลือเหรอดาด้า
ใส่
คุณสมานคุณทองคำสวัสดี
เกลือแล้วก็ปลาร้าดูค่ะ
นั่น
ค่ะ
เพิ่มความเค็มปลาหมึกมันมีความ
แบบของ ของค่อยไม่เค็มนะ
อืม
เค็ม
ของค่อยไม่เค็มนะค่อยใส่พอดี
อ่ะไม่สรุปแล้วย่าไปด้วยนะคะเอฟ
ยังเติมเกลือยังเติมน้ำปลาร้าอีกนะ
ซี
แกงสามเค็มนะเขาเรียกแกงสามเค็ม
อ่าไม่ได้ไปอ้าว สรุปแล้วย่าไม่ได้ไปเสือ อ้าวไม่ได้ฝากแล้ว
ป้าให้ดูหมา
อ๋อป้าได้ดูหมา
เนี่ยว่ะ ดูหมา
พูดเล่นเรารู้แล้วว่าย่าไม่ได้ไปเราแซวเล่นเฉย
อ๋อแซวเล่นบอกโอ้ยเราก็นึกว่าจะไป
อ๋อ ดูบ้านดูหมาดูอะไรหมด
จ้ะดูบ้านดูหมาดูไปดูหมู
เราจะ
ๆที่
อีก
เราไม่ได้ไปเอาล็อกกี้อีก
นาฝนตกไหมกำลังตกหนักตอนนี้
เออเอา
กำลังตกหนัก
บางทีได้ไปรับล็อกกี้อีก
มาไปรับล็อกกี้อีกเอา
ไปดูหมูอีก
ไปดูหมูอีก
ฝนตกฝนตกฝนตก
อย่าลืมดูวัวด้วยนะ
ภาระเยอะ แล้วก็งัวอีกเออ
เออก็สี่อย่างนั่นแหละ
โอ้
แต่เมื่อเช้าเราไปเราไป
วัวหมาหมูแ
เออ
เราไปเอาหญ้าให้แล้วกับประดาเนาะ
มว
อืม สองตะกร้า
อืม
ลองท้องแล้ว ลองท้องแล้วสองตะกร้า
อ๋อไปเกี่ยวแล้วบอก
เดี๋ยว
โอ
เต็มราง
แล้ว
้
เลย
ฮะ
ตอนนี้หญ้าเต็มรางเลยเมื่อเช้าไปดูอ่ะอ่าหญ้ายังมีเต็มราง
จริงบอก อ้าว เอาอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปเกี่ยวแล้วสิ
ไม่ต้องรีบไปแต่ต้องไปเกี่ยว
ไปเกี่ยวแต่ว่ายังไม่รีบกินข้าวกินปลากินอะไร
อ่าไม่ต้องรีบ
กินยาให้เรียบร้อยก่อนเข้าไปเกี่ยว
ฮะใครใครกินยาใครถามใครบอกใครนี่
บอกลาด้าบอกลาด้า
บอกใคร อ๋อบอกตัวเองบอกโอ้แล้ว
แล้วดาด้าไปกี่วันอันนี้สารภาพมาสิ
อืมไปเช้าเย็นกลับ
อ้าว โอ้นึกว่าจะไปสักเดือนสองเดือน
เออยังว่าอยู่
แต่มืดบอกว่า
นี่ถ้าลุงรู้นะลุงบอกว่าไปเลย สามเดือน
สามเดือนนุ่น
ก็บอกว่าเอาไปทิ้งไว้ที่กกอกก็ได้แต่ขากลับอย่าลืมรับมาด้วยนะ
อืม แต่ถ้าย่าชิ ย่าชิไปสองปีเออ
จะเข้าป่าไปเก็บเห็ดแล้วก็ไปหาหน่อไม้
อื
โอ้โห
ม
อืม
ก็มืดบอกว่าจะเอาไปทิ้งไว้แถวกกอกไง
โปโปโปสวัสดีจ้ะเขาไม่ได้ถึงถึงกกอกเราก็กลางทางตรงนั้นแหละ
<laughs>
เออ ตรงไหนมีป่าเห็ดก็ทิ้งไว้ตรงนั้นเลย
ทิ้งเสือเข้าป่ามันก็แลบเลยแล้ว
เออแล้วแล้วก็โทรมาปุ๊บเสือไปรับหน่อยอะไรเงี้ย
ไอ้ ไอ้
กินไปเนี่ยเนี่ย
มะละกอลูกลูกที่คล้ายลูกระจุดๆๆนะ
อืม
ไม่กินเหรอย่า
อืม
ไหนลูกละจุด
ลูกระจุดๆนะ
อ๋อ
ที่มันตะปุ่มตะป่ำ
อืม
อยู่บนเตียง
อ๋อบนเตียงเหรอค่อยไม่ค่อยไม่ได้ดู
ลูกตะปุ่มตะปำ
แสดงว่าคนปลูกอ่ะพลาเขานึกถึงลูกมะกรูดเขา
เลย
อ๋อ
อืมคุณสายใจ
คิดว่าปลูกมะกรูด
เหรอ
สวัสดีจ้าบรรยากาศยามเช้าค่ะ
อ้าวไม่มี อันนี้ข้าวอะไรจ๊ะคนสวย
บรรยากาศยามเช้านะก่อนเดินทาง
ก็ข้าวเหนียวดอกดินที่เราไปเก็บเมื่อวานนี้ไง
ไม่ใช่
อ๋อ
ข้าวเย็นข้าวเย็น
โอ้ย กินไม่รู้จักอิ่มเลยนะเฮฟซีมันอร่อยนะ
อ่ะกินไปกินไป
ถ้าถ้าเราได้ข้าวใหม่ๆนี่นะรับรอง
เจริญอาหาร
เออเจริญอาหารกินไปเลย
ค่ะ
แล้วอินทิราล่ะ
แอนไม่ชิมดูล่ะ
ปฏิปั้นกินข้าวเหนียวแล้วสองสามปั้น
ชูรสอ่ะ
ไหนข้าวเหนียวอยู่ไหนอ่ะ
นั่นนั่นนั่น อืมอืมอืม
อืม
ก็นี่ไงนี่กระติกไง
เอาเลยทางนั้นเลยคนหล่อ
อืม
มันมีสองกระติกกันแต่ไอ้กระติกนั้นนะเอาไว้ให้ป้าขึ้นรถ
ไม่จะนั่งทางนี้ก็ได้
อ๋อ
เอามาอีกก็ได้กระติกโน้นเนี่ย
อ้าวเสือ
โอ
อืมไม่ก็มียังไม่หมด
กินข้าวเหนีย้วบ่ หูอะไรเขากินแล้วไม่ต้องมาหูฮะ
อ๋อ
<laughs> อร่อย
ถึงกับ
ตะลึง
ใครอยากดูว่าตอน
ตะลึง
คุณชนะสวัสดีนะขำๆดีค่ะจ้าก็คุยอย่างนี้แหละค่ะ
สาวตอนออกมาอยู่คลิปใครคลิปป้าที่บ้านไปดูเด้อ
ป๊าดคุณผู้ชมดูข้าวเหนียวดอกดินนะฮะ
คุณอาลีนะคะอืม
ไปดูตอนเก็บแล้วก็ไปดูตอนทำด้วยนะ
ถึงกับ
เออ
คะ
อึ้งเลยทีเดียวนะฮะ
ดาด้าต้องกินเยอะๆเพราะดาด้าหิวเร็ว
ข้าวเหนียวดอกดินนะครับเมื่อวานนั้นเป็นแบบผสมนะแต่วันนี้เป็นแบบเต็มๆเลยนะฮะ
หิวเร็วนะเพราะว่า เออ กว่าจะได้กินข้าวเราต้องกินไปเยอะๆนะดา
อือ
ไม่
ด้าบอกเขาบอก
คือกินยาบำรุงแล้วก็จะหิว
ดูสีมันเข้มมากนะ
อืม
บ่อย
มันสีแบบ
สวัสดีค่ะป้าอ้วนสวัสดีค่ะป้าป้าอ้วน
เข้มยิ่งกว่าอัญชันอีกเนาะ
อืม
สวัสดีค่ะ
เข้มกว่าอัญชันหลายเท่า
อืม
หัวใจพลังบวกค่ะที่บ้านมีต้นแต่ไม่เคยเก็บอ้าว
มันมีอีกกระติกนึงนั่นน่ะ
พี่สายใจพี่สายใจเก็บมา
เห็นไหม
เก็บมาผัดดูดิ
เป็นข้าวเหนียวมันกินแบบเป็นขนม
เอ่อผัดไอไอต้นผงชูรส
เออ
กินข้าวเหนียวแบบขนมที่บ้าน
น่ะนะ อร่อย
อันนี้คือ
วันไหนวันพระวะเนี่ย
เราเข้านานแล้ว
ป้าบ้านเขาผัดใส่
ฮะ
นะเราถอยก่อน
เต้าเจี้ยว
เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าว
ฮะ
อืม
เอ้ยทำข้าวเหนียวมูนที่ใส่บาตรไหมดอกกัญชัน
ดอก ไม่ใช่ผักผงชูรส
อร่อยผักผงชูรสผัดน้ำมันหอยน่านพี่หนูเล็กบอก
อืม ผักผงชูรสนะฮะจากบ้านสวน
ถ้าเข้าถ้ามันมีรถส่วนตัวเขาโทรเขาไปเอาเนาะ
ยูโรธิดาเศรษฐี
อืม
ขอบคุณพี่ยูโรนะ
เออ บางละที
ทำไมจานมันเยอะจัง
กติบดาใส่ช้อนมา
เออช้อนเอาใส่ช้อนมา
อ๋อ
เอามาซดน้ำ
อืม
อืมขนมมาเพื่อ
ลูกจิ้มน้ำพริกก็
กินกินกิน
เออขนมอ่ะ
แซ่บแมนแมน
ผักผงชูรส
ขนมไข่
ใครตั้งชื่อเนาะ
กาแฟไม่มีเหรอ
อืม
ไม่มีกาแฟ
<laughs> เดี๋ยวจะลองทำดูค่ะ ใช่ค่ะ ลองทำดูนะพี่ใส่ใจ
ทำเลย
เออแก <coughs> แกบอกที่บ้านปลูกไว้
ไปดูตอนเก็บด้วยนะว่ามันขึ้นยังไงแถวไหนนะคะ
ไม่เคยเก็บ มีมีผักผงชูรสแต่ไม่เคยเก็บมาทำกับข้าวกิน
อืมลมแรง อืม
มากินขนม
เออ
ดูกล้องสายดุ้งแดงแดงเลย
มา
นะเห็นไหมกล้องสายนั่นน่ะน่ะ
เออ เออ
ปลาของย่า
ของตาย
เจ้าด้วย
แอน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 
เพราะ
ห่อแล้วบ่พี่เส
เออเออ ของย่าระวัง
ห้านาทีเอง
มา อืม
สายแรงสั่นแรงมาก
เอาลงอีแน่ลูกเอาลงให้แม่อีแน่มั้ง
อืม มันน่าอร่อยจริงๆเลยเนาะ
วันนี้กินข้าวเช้าที่สุดในรอบเดือนเลยนะ
เอาก็รีบกินแม่เพราะอากาศมันดีวันนี้ เออ อะไรนะ
ถ้าเราทำเสร็จเร็วมันก็กินเลย
ข้างตึกปลูกยาวเลยพี่แอนเอ๋ยอ๋อเหรอ
กินพร้อมพระอ่ะ
จริงบอกอะไรนะ
กินพร้อมพระ
กินพร้อมพระ
กินข้าวเช้ามากไงเวลาเนี้ย
อืม
แปดโมงแล้ว
อืมอุ้ย อะไรนุ่มๆจังเลย โอ้โห
กินเลยนะ
ขนมอะไรนะแอน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เค้กไข่
มันมีไข่เค้ก
ไต้หวัน
ไข่ไต้หวันโอ้ขนมมาจากนอก
ไข่เค้กไข่ อืมเค้กไข่
เค้กไข่ไต้หวัน
ซื้อมาจากปั๊ม
อืม
ซื้อมาจากปั๊มน้ำมัน
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเราว่า เดี๋ยวถ้าเราซื้อเตาอบเนาะ
อืม กินเลยลองชิมดูสิ
เดี๋ยวเราซื้อเตาอบเดี๋ยวเราเราจะลองทำเค้กดู
อื
เราจะลองทำเค้กเค้กเค้กคงเค้กไข่อะเดี๋ยวนี้
ม
YouTube มันมีสูตรให้ดู
อ้าว
อืม
เออ
มันไม่มีเค้กเจเลย
นี่
อ้าวก็ทำไข่ตีไข่ใส่เลย
เค้กไก่
เราก็ทำเจได้
เออ แล้วก็ทำเป็นใส่ไข่ไง ขนมน่ะ เออ เราไม่ได้ใช้เนื้อสัตว์ก็ตีไข่
เมื่อ ไข่นะยงอันเงาไม่แก้นนะบอก
อืมแล้วอบ
อย่าง
เอามา
อืมเพอเพอขายอีกนะ
ไข่เป็ดอันอยุต่อไม่แก้นนะบอก
ถ้าจะทำไม่ยาก
ยังว่าอยู่ต่อใหม่
ต่อไม้แล้วต่อไม่แก้นนะบอก
มันมีต่อเดียวนั่นแหละอยู่หั่นน่ะหากใหม่น่ะ
อืม
ฮะมาแก้น
อยู่ข้างคอก ไก่น่ะ
โอ้ย
เออ
อร่อย
ปลอดสารพิษ
อร่อยมาก
บอกไหม
ไอ้เจ้าเข้าไปในงานเลยเด้อ
เอสเอ็นน่ารักเนาะตะมุตะมิ
เข้าไปในงานเด้อ
เอานุ่งบอก
ตะมุตะมิเลยบอก
อืมรถเกือบ นักรถ
เออไปยอม
ๆ เลย
เอาไว้
นี่นะคะบอกเมื่อก็เตรียมรถแล้วนะคะ เอารถตู้ไปนะคะ
อะไรที่ไม่เจริญอาหารก็
เพราะว่าฝนจะตกพายุ
ดูสองท่านนี้นะ
อืมเด็กเอเอเนี่ยเอเอเอดอกฟักทองอ่ะคุ้นๆนะ
กินแล้วก็ท่านก็เจริญอาหาร
เออ
นะฮะ
หลังบ้านใครก็ไม่รู้แหละ
นี่ฮะ
เออ
ผักดอกชูรสนะฮะเอฟซี
ไม่น่าละมันมีสีเหลืองด้วยเนี่ยดอกเนี้ยดอกฟักทองเนี่ย
อืม
เสือระวังนะไปอยู่ไหนดับแถวนั้นเลย
<laughs>
ถ้าอะไรหายนะให้นึกถึงดาด้าเด้อ
อืม
ดอกฟักทองบ้านใครบ้านเสือเหรอ
ยาปลูกมีดอกไหม
ก็เก็บจะอมแล้วก็เลาะเลาะลงมานะดีนะนี่บวบ
หนูเก็บมีหนูมีดอกแล้วมันมีลูกแต่มันย่อนเนาะ
สองคน สองคนนี้กินข้าวน่าอร่อยมากเลย
ถ้ามีบวบหญ้าแล้วก็บวบหญ้าก็จะหายอีกนะลูกหนึ่ง
สี่
ตรง
ไม่เป็นไรเรากินมะละกอเขาแล้วย่า
ตรงบ่อเหรอ
เออกินรสไม่ได้อันนี้หรอกเอากินเลย
อืม
ก็เอามาแกงกินด้วยกันนี่แหละ
อืมอยู่ในนาเนี่ยไม่ใช่ของใครของด้วยกันทั้งหมดแหละ
อืม
อืม
จริง
กินด้วยกันหมดแหละ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่ได้ไปถ่ายบุญรอด
อย่าว่าแต่ในนาเลยนอกนาเราไปเก็บมาแล้วเนี่ย
อืม
ในนากินได้ทุกอย่างด้วยกันนอกนาเราก็ไปเก็บมากินได้
เมื่อวานเมื่อวานเราไม่ขอเลยเนาะเราเอาเลยเนาะนักเลงไม่เอา
เราขอในคลิปแล้วไง
ย่ากล้วยมีเหลืองปะ
ฮะ
กล้วย
มีเหลืองสีดีอยู่นั่นแม่
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้บวชให้ป้ากินเนี่ยป้าติดใจ
พวกนี้เขาทำ
กล้วยบวชชี เมื่อวานแซ่บมากคุณผู้ชม
ตอนเย็นจะกินอีกป้าบอกกล้วยบวชชีมันหมดแล้วอยากกินอีก
อร่อยมากเมื่อวานกล้วยบวชชี อร่อยเพราะว่า ใส่กะทิแบบเข้มข้น
ค่อยใส่ผงพิเศษเข้าไปใครกินก็ติดใจ
ผมนัวเลย
นัวมากบ่
แอนมองหน้าแอน
ถ้าว่ากันเป็นธนาคารบอกกันหาเงินจะว่า
เอาแล้วก็ไป
ไปธนาคารแล้ว
อีหยังใครจะไปธนาคาร
เอาลูกขอเงินก็เลยบอกว่าถ้าว่ากันเป็นธนาคารบ่
แม่นแล้วแม่เนี่ยแหละเป็นธนาคาร
แล้วมาเปิดเสียงในไลฟ์สดเขาเนี่ยนะ
เออ
เออ
ไม่ว่าจะอันนั้นมันค้าง
อืม
หมอเปิดไว้ค้างไว้
ว่าจะโหลดคลิปแล้วมันค้างไงเปิดมาแล้วมันก็มาเลย
เขาธนาคารน่ะนะแม่
อืม
ค่อยกันเหมือนกัน
วันเกิดวันเกิดหลานสาวมือนี่นะเพิ่นก็เลยขอเงินขอ
อืม
เออ
เค้ก
อืม
ก็ให้ค่าเค้กไปอย่างมากก็ไม่เกินสองสามพันหรอก
เออ ให้อุ้ยสามร้อยเอง
เนอะ
<laughs> เค้กน้อยๆให้หลาน ไม่ได้ให้เยอะหรอก
ค่อยให้แล้วค่อยหลานคนเดียวค่อยให้
ค่อยมีหลานหลายเด้
หลานค่อยผู้เดียวค่อยให้หลานค่อย
อ๋อย่ามีหลานคนเดียวเหรอ
อืม
ไม่งั้นอาชีพคนเดียวแหละ
อ๋
อะไร
แอ
อ
นะหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อ
นรีบมีไวๆนะแอนเอาแฝดเลยนะ
เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ
แอน เอาแฝดแล้วนะแอนนะ
ฝากไปดูคลิปนะคะสำหรับช่องแอนแฟมิลี่ลงไลฟ์ก่อนนะคะหนึ่งชั่วโมงแล้ว
เห็นไหมย่าเขาบอกว่าเขามีหลานคนเดียวเขา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทุ่มเต็มที่แอน
คนเดียวก็เยอะเกินพอแล้ว
แอนต้องเอามาสองเลย
ได้ อย่างละ เหินละคนนะคือต้องที่สุดแล้ว
จ้า
เดือนละคนบ่
เนาะ
พอสอนนี้บ้านละคนพอใช่ไหม
ใช่
ครอบครัว
เพราะว่าทุกวันนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ
เยอะเนาะ
สมัยก่อนมีเป็นโหลก็ยังเลี้ยงไหว
เพิ่งไลฟ์ตรงนี้เอง
ขอบคุณพี่ยูโรนะฮะ
อืม ผงชูรส
ผักทุกอย่างอยู่ในสวน ทั้งผลไม้ด้วยไม่มีใครกิน พี่สมไม่กินเลย พี่สมกินผลไม้อยู่อย่างเดียว
แอนของเพื่อนแม่หวานนั่นน่ะแม่เอามาตัวถุงนะเป็นของเพื่อน
แอปเปิลเขียวนะพี่สมกินแอปเปิลเขียวเป็นอย่างเดียว
ของทางตามกันไหมอ๊อฟ
เอาตัวนี้เด้อีตัวนี้เด้
ของทางตามอีก
ผม ไม่รู้สุภาพปานเกินไปหรือเปล่าขออภัยนะ
ฝนที่นี่ยังไม่ตก แต่แอนเปิดกล้องที่บ้านเราตกหนักมากเลยใช่ไหม
เพิ่งรู้
อืม
โอ้ดาด้าลงคลิปเลยไม่ตั้ง
เพิ่งรู้ตัวบอกให้
มันต้องใช้มือไง
หัวข้ออีกแล้วอย่างนี้แหละ
เออเออเออ มาผิดแกงน้ำมาจ้าแกงกินชุดน้ำแซ่บ
ก้านมันยาว
รีบลงนะรีบลงนะเดี๋ยวไปแล้วเน็ตช้านะ
มองมาใช่แอน
ฮะ
ฮะ
มองมา
ไป น้องปีโมงเฮ้ยติดปีนาที
อ๋อ พอไปรุยมาโมง
อืม
อาย่าแล้วหัวปีเราอยู่ไหนอาย่า
ได้เด้หกปี
แล้วเราจะเอาไว้ยำปลากระป๋องกินเนาะ
เออนั่นแหละหัวปีอ่ะ
เหรอ ยำปลากระป๋องใส่หัวปีป่ะ
คลิปนี้ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
แน่นอนเราทำให้กินเดี๋ยวจะติดใจ
ยำหัวปีแบบ
ผมสบายใจมาเฮ้ยแอน
ใส่ปลากระป๋องบอก
No no มิสเตอร์มันไทยเกิดไปนั่น
เออ จำจะขึ้นมารูปนะให้เธอน้ำมันจับพริก
เออ
เออฝนไลน์มาบอกว่า เออไผ่น่ะแลนนี่แล้ว
แล้วนี่แล้วเอามาเอามันเอาไปไม่เอามันไปบำบัดเลยนะเลยค่ะ
ย่าทำอะไรน่ะ
แม่น
จักแล้วคำไปไปฉีดยา
ไม่ได้เอาไปไว้ที่กระปุนเลยมันเอาไปบำบัด มากระเด็นเจ้า เดินมาเฮือนเห่าบ่
แลนมาฮอดเฮือนคอยพูแลนจูนสัญญาณเราอะ
ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้
คือสัญญาณ
ซิมบ้า ซิม
โอ้หนาว
พี่พิมพ์นะเป็นผู้เบิ่งเป็นผู้เบิ่งมันเนาะ
หนาวเย็น
อืม
พิมพ์เป็นผู้เบิ่งเนาะ
เออ แล้วแม่มันให้เปิดประตูเหือนเลย
ยังจำรมมันมาคลิป
เออไอเมียนอม
กระทะกระเทิน
ไอเมียนอมโมตมานาทีนะ
อืม
สเกิลนะใหญ่ชิสเกิลนะ
อย่าชี้จอเถอะมัน
สเกิลนะจะคลิปพอมั้ยวะ
อย่าชี้จอเฮ้ย
แปลว่าเผลอเดี๋ยวนี้
อย่าชี้จอเถอะมัน
แปลว่า
โยถ่ายติดเฮ้ยนี่โยถ่ายติดเฮ้ยนี่เสือมือตายตักกล้อง
ตาย
เขาบอกย่าชีบอกว่าเป็นตัวเงินตัวทองกอดไว้ก่อน
ติดเฮ้ยเสือ เสือตักกล้องติดเฮ้ย ดูข้าวก็ติดปากโอ้โหกินเหมือนเด็ก
เดี๋ยวยังไม่เจ็ดเลย
กินเหมือนเด็กเลย
ยังไม่กินน้ำเลยนี่ กินน้ำก่อนกินยาก่อน
ซิมบ้า
กินข้าวกินยา
ซิม ซิม
เดี๋ยวไปมีแต่ย่าแล้วเราไปเก็บดอกดินนะมาหุงข้าวเจ้ากิน
เอาอีกแล้วไปเก็บรอย
เอาหุงข้าวเจ้ากินเนาะนี่เก็บตรงนี้ใกล้
อ๋อแล้วไปนึกว่าจะไปเก็บทางนู้นตรงนู้นน่ากลัวเนาะ
ๆตรงนั้น
เออ
แต่ไปคนเดียวไม่กล้าไปหรอก
เรานี่ไม่กล้าลงเลยขนาดไปสี่คน
เตรียมพร้อมแล้วนะคะ
จริงเราไม่กล้าลงจริงนะ คือย่าคอยมองไปแล้วคนคนคอยลุกนี้เนี่ยคอยก็เลยถอย
ภาษาเก่า ให้มีไป ภาษาให้มีไป
แบบ มันขึ้นอย่างนี้เลย มันขึ้นหัวคอยอย่างนี้เลยโมคอยก็เลยถอยเลย
เรานึกขนหัวมันก็
ขึ้นขนาดนั้น
เขาบอกว่าถ้าขี่รถไฟฟ้าไปนี่นะ มองข้างหน้า
ขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ
ห้ามมองกระจกนะถ้ามองกระจกปุ๊บมันจะนั่ง
อืม ใช่มันมันมีบางอย่างที่บอกเราไง
มันจะนั่งซ้อนท้ายเราแบบนี้เลย
คือคือเราจะมีเซนส์ตรงนี้ไง
นี่เลยพูดแล้วขนลุก
อืม
เราก็เลยออกมาคือจะบอกว่าเราไม่
เจ้าแหละ
ขนาด
ไอ้นี่คนก็พูดมาให้ฟังอยู่
นี่แต่ของโปรดค่อยสามารถกินได้สิบกล่องนะขนมแบบเนี้ย
ขนาดถามว่าเออได้เข้าไปถ่ายไหม บอกไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ถ้าท้าท้าแข่งแข่งแพ้ค่อยแน่นอนกินขนม
บาดาบ้านที่เช่าอยู่สุรินทร์น่ะ
ถ้าไปกินบุฟเฟ่ต์อะไรโอ้ย
เราก็มีความรู้สึกนะพอเราไปถามคนข้างๆบ้าน
ไม่มีอะไรที่ไม่กิน
เขาตายอยู่ตรงบันไดน่ะห้องน้ำน่ะ
อืม อืม
อืมยังว่าอยู่ว่าทำไมเห็นคนมานั่งอยู่ตรงบันได
เลยอะไรกินหมดเลยนะเสือ
นั่งแล้วเดินไปโอ้โห
พี่แอนจิตอ่อนนะมองเห็นผีได้
อืม
ไม่ใช่เขาบอกว่ามีสัมผัสได้
จิตอ่อนแล้วจิตอ่อน
นั่นแหละ
เออ
สัมผัสได้ก็จิตอ่อนเหมือนกันแต่เราอะเห็น
อืมไม่แต่เราไม่ได้จิตอ่อนดอกเราจิตแข็งอยู่แต่ว่า
แต่ไม่ได้
แต่ว่าถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บเราจะไม่ไปเลย
ไม่ได้เห็นค่อยเป็นผีอะคิดดูดิอ่ะจะอ๋อโดนนี่แก
จริงบอก เหรอ
เพราะมันมีเมื่อก่อนนี้ค่อยอยู่ครัวกลางตรงนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วอ่าไม่ได้ออกมาข้างนอก
อืม
แล้วค่อยก็ออกตามมาตามแกเนี่ยเนี่ยมาเข้าห้องน้ำอ่าแล้วป้าดาเขาก็ถามค่อยแล้วไม่รู้ค่อยบอกเออเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเขา
ป้าดาเหรอ
อืม
เขาไม่รู้อ่ะแกอยู่ๆแกก็วิ่งหนีค่อยบอกว่า
แต่ว่า
เออ
แต่วันที่ไหว้ผลไม้ฉันพาเสือไป
แสดงว่าป้าดาก็เห็นค่อยเป็นผีแล้ววันนั้นน่ะ
ฉันฉันไม่กล้าเดินไปตรงนั้นฉันฉันเห็นฉันกลัว
ไม่คือกลัวไง
โอ้
ฉันเห็นฉันกลัวฉันไม่กล้าเดินไปตรงนู้น
กลัว
ไม่แต่ตรงนั้นอ่ะเวลาเดินผ่านมันจะโคนคิงลุกอัตโนมัตินะ
ค่อยกลัวคน
ไม่มันมันนี้จริงๆ
มันรู้สึกเอง
เออ อืม
อ่ะขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
ค่อยกลัวคนไม่ได้กลัวอะไรหรอก
อืม <chuckles>